แล้วเขาไปจอดไหนวะ ม้าไม่เจ็บตีนเหรอ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나 를
เดี๋ยวมันจะส่องเข้ามานะครับ จะทำให้เห็นพระธาตุกลับหัวอย่างเด่นชัดเลยนะครับผมทุกคนนะ
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อค้าพาตะลุย YouTube Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับผม นะฮะโอ้โหมาที่ลำปางนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับผมทุกคนนะครับ สวยงามนะครับผมที่นี่นะครับ ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้ามาดูนะครับ
ถวายวัดพระธาตุลำปางหลวงที่พระ
ผมมาไหว้
ธาตุลำปางหลวงนี้
นะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่นี่นะครับผมทุกคนนะครับ
ก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มนะครับก็จำนวน สามสิบสองไร่
ให้ดูประติมากรรมนะครับ เมื่อกี้ผมคุยกับคนพื้นที่ที่เขากำลัง จะเตรียมทำบุญนะครับ ผมเขาบอกว่าเนี่ยครับเสาที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย ข้างในก็จะเป็นไม้เป็นต้นเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทับด้วยปูนอีกทีหนึ่งนะครับโอ้สวยงามนะครับ ผมตรงนี้ประติมากรรมแบบ เก่าแก่มากเลยนะครับน่าเก็บรักษาหรือว่าใครที่เดินทางมาที่ลำปางนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวกันนะครับ ผมร่วมกันทำบุญด้วยนะครับ ผมที่นี่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ผมทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหน้าที่เป็นพวกรถม้าพวกอะไรนะครับ ผมบรรยากาศดีมากครับ ผมทุกคนนะครับ เชิญชวนนะครับผม
ก็จะมีผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มองค์พระธาตุลำปางหลวงพ่อแม่พี่น้องที่มาแล้ว มีจิตศรัทธาจะทำบุญถวายผ้าห่ม
เดี๋ยวเราจะเข้ามาดู เขาเรียกว่าอะไรนะโอ๊ต
ไม่รู้กูก็กลัวตรงนี้
อ่ะ ลองเปิดดูที่ดูลึกลับจังเลย ต้องปิดประตูด้วยนะไม่งั้นไม่เห็นเขาบอกว่าส่องข้างในส่องตรงเนี้ย จะเห็นแสงพระอาทิตย์หล่นลงมาพอดีเหรอ ยังไงอะ นี่เหรอโอ๊ต แบบนี้เหรอหรือว่ายังไงวะ เอ๊ะยังไงวะ เปิดข้างหลังหรือเปล่า โอ้นี่โอ๊ต เห็นพระธาตุกลับหัว เอา
ใช่
ก็นี่ไงพระธาตุอ่ะ
เป็น
อ๋อเขาก็เป็นฉากพระธาตุธาตุกลับหัวอยู่แล้วใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ครับผมทุกคนนะครับ จะเห็นชัดเลยนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับเราปิดประตูนะครับ แล้วฉากตรงเนี้ยเราจะเห็นแบบแสงพระอาทิตย์มันจะส่องเข้ามานะครับจะทำให้เห็นพระธาตุกลับหัวอย่างเด่นชัดเลยนะครับผมทุกคนนะครับเห็นไหม โอ้เห็นไหมเออ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผมให้ทุกคนดูเห็นไหมครับ เข้ามาข้างในปิดประตูเราจะเห็นพระธาตุกลับหัว เด่นชัดมากเลยนะครับชัดเจนมากเลยนะครับผมทุกคนนะครับเข้ามาอย่าลืมนะครับเข้ามากราบไหว้กันโน้ตเนาะ ขอพรกันใช่ไหม อืม ขอพรเนี่ย
ขออะไร
ขอยัง
ขออะไรครับ
อ๋อ ไปเอาไปไป อ่าเห็นไหมครับพอเปิดปุ๊บเราจะไม่เห็นนะเห็นไหม พอเปิดไม่เห็นเลยถูกปะ
ไม่เห็น
เออเนี่ยพอเปิดจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราปิดนะเดี๋ยวผมจะลองปิดนะ ปิดไว้สักพักหนึ่งนะครับผม นะเห็นไหม พอปิดปุ๊บแสงพระอาทิตย์ส่องเข้ามาจากทางนี้นะครับส่องเข้ามาจากทางนี้ก็จะทำให้เห็น พระธาตุกลับหัวค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามผู้หญิงนะครับขึ้นมาที่นี่นะครับผมทุกคนนะครับ ก็มาเที่ยวที่ไหนอย่าลืมปฏิบัติตาม กฎระเบียบของสถานที่นะครับผมทุกคนนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเพื่อยิ่งมาวัดมาอะไรนะครับความเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับผมทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูข้างหน้ากันนะครับที่เป็นรถม้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับโอ้ยสวยครับผมทุกคนตรงนี้พระธาตุสวยมากเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหลังลงไปข้างหน้าเก็บภาพบรรยากาศ สวยงามให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคนนะครับมาลำปางก็อย่าลืมแวะนะครับผมที่นี่นะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับเดินเข้ามาก็เวียนเทียนกันนะครับผมทุกคน นะครับ พระธาตุพนมสวยงามนะครับ นี่ก็ ก็เดินมาข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพใหญ่มากนะครับต้นโพศรีลังกาเนาะที่ หลายคนก็เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับผมทุกคนนะครับโอ้ยต้นตาลนะครับผูกด้วยผ้าหลากสีนะครับผม ไปเราลงไปไปจะได้ เดินทางต่อไปนะครับผมทุกคน
แสงแดดลำไรสวย
แสงแดดลำไร
ออนไปเร็วอาร์ต
อืมสวยจริงแสงแดดลำไร
เดี๋ยวมา
ไปเรา เดินทางกลับกันนะครับผมหลังจากไหว้พระทำบุญเรียบร้อยยกช่อฟ้านะครับผมที่ทางวัดนี้แล้วนะครับผมทุกคนนะครับก็อย่าลืมครับใครที่มาเที่ยวเหนือนะครับมาแอวเหนือลำปางก็แวะมาเที่ยวนะครับไหว้พระธาตุกันนะครับผม พระธาตุเก่าแก่ที่นี่นะครับทุกคนนะครับ สองสาว มีอะไรฝากแฟนคลับเราไหม <laughs> ไม่มีเหรอ
เนี่ยพี่หนุ่มถ่ายฝาขึ้นยังตรงนู้นอ่ะเขาถ่ายกันนะ
เนี่ยกำลังเดี๋ยว ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้บ้างดิ นะครับข้างหน้าเราก็จะมีเป็นรถม้านะครับผมทุกคนตรงนี้นะครับ ไว้โดยสารกันนะครับผมประวัติ ประวัติพ่อเจ้าทิพย์ช้างนะครับผมที่นี่นะครับโอ้สวยงามเป็นกำแพงที่แบบ สวยงามเก่าแก่นะครับผมที่นี่นะครับนู่นนะรถม้านะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าทุกคนนะครับ เราเดินออกมาข้างหน้าตรงนี้นะครับผมทุกคนนะครับ นะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับประมาณสัก ตอนนี้เวลาน่าจะอยู่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็จะมีเดินออกมานะครับเราก็จะเจอรถม้าตรงนี้ครับผมทุกคนนะครับ เห็นไหมครับรถม้าที่รอรับผู้โดยสารนะครับผมทุกคนนะฮะ บรรยากาศชื่น <laughs> บรรยากาศดีมากนะครับผมที่นี่สถานีรถม้านะครับผมนั่งรถม้ารอบเมือง ค่าบริการแค่สามร้อยบาทครับผมทุกคนนะครับก็เหมือนมาท่องเที่ยวที่นี่แล้วก็สร้างรายได้กับท้องที่ด้วยนะครับผมทุกคนนะครับ นะฮะ
เวลาที่เราจะได้ถวาย พระป่าลอยฟ้ากับองค์พระธาตุลำปางหลวงนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่มาถึงแล้วจะร่วมทำบุญก็ขอเชิญเลยนะครับ ที่เตตันที่ไตวิหารหลวงมาต่อยอดพระป่าลอยฟ้ากันเลยจะมาทำบุญต่อยอดลูกพญานาคด้านล่างก็
อืมพระธาตุสีทองเหลืองอารามสวยงามนะครับผม โอ้สวยงามมากนะฮะ